ธรรมะสวัสดีท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่านนะคะ ธารธรรมแชนแนลในวันนี้จะพาทุกท่านมารับฟังในหัวข้อ มนุษย์ผู้มาจากโลกอสุรา มนุษย์ผู้มาจากโลกอสุรามีจริงหรือ โลกอสูรเป็นอย่างไร คำว่าอสุรกายหรืออสูรมีลักษณะเฉพาะที่คล้ายกับเปรต มีกายทิพย์ที่โตเต็มวัยทันที มีรูปร่างน่าเกลียดน่ากลัว สิ่งที่ต่างจากเปรตนั้นก็คือ เปรตนั้นจะหิวอาหารอยู่ตลอดเวลา ขณะที่อสุรกายจะหิวน้ำอยู่ตลอดเวลา ซึ่งตรงกับการอ้างถึงในอรรถกถาวิภังคปกรณ์ สัมโมหวิโนทนีอรรถกถา โดยอรรถกถาจารย์ ท่านเล่าว่า มีอสุรกายพวกกาลกัญชิกะตนหนึ่ง ไม่อาจจะทนความกระหายน้ำได้ จึงลงไปยังแม่น้ำใหญ่ ทั้งลึกทั้งกว้างหนึ่งโยชน์ ในที่อสุรกายตนนั้นลงไปแล้ว น้ำจะขาดและมีควันพุ่งขึ้นมา เป็นเหมือนเดินไปบนหินดาดร้อนๆ ฉะนั้น เมื่ออสุรกายตนนั้นได้ยินเสียงน้ำ ก็จะวิ่งไปหาน้ำ เพื่อขอน้ำแก้กระหาย แต่พอวิ่งลงไปตรงไหน น้ำก็ขาดหายไปตรงนั้น อสุรกายนั้นเที่ยววิ่งพล่านไปฝั่งโน้นฝั่งนี้อยู่อย่างนั้น ตลอดคืนจนรุ่งเช้า ขณะนั้นมีภิกษุเที่ยวบิณฑบาตไปบริเวณนั้นประมาณสามสิบรูปได้ อสุรกายตนนั้นจึงเข้าถามว่า ท่านชื่ออะไรสัปปบุรุษ อสุรกายตอบว่า ผมเป็นเปรตเจ้าข้า จากคำตอบของอสุรกายที่ตอบว่าผมเป็นเปรตนี้เอง แสดงว่าเปรตกับอสุรกายนี้เป็นพวกเดียวกัน ต่างกันตรงเรื่องสิ่งที่เขากระหายอยู่ เมื่ออสุรกายตอบว่าผมเป็นเปรต แล้วภิกษุทั้งหลายก็ถามว่า ท่านแสวงหาอะไรเล่า อสุรกายตอบว่า ผมแสวงหาน้ำดื่มพระเจ้าข้า ภิกษุก็กล่าวว่า แม่น้ำนี้มีน้ำเต็มฝั่ง ท่านไม่เห็นหรือ อสุรกายตอบว่า เห็นเจ้าข้า แต่มันไม่สำเร็จประโยชน์แก่ผมเลย ภิกษุทั้งหลายจึงว่า ถ้าเช่นนั้น ท่านจงนอนหงาย พวกอาตมาจะหยอดน้ำดื่มเข้าไปในปากท่าน อสุรกายได้ทำตาม นอนหงายลงบนพื้นทราย ภิกษุทั้งหลายเหล่านั้น จึงนำบาตรของตนตักน้ำมาหยอดปากอสุรกายตนนั้น เมื่อภิกษุทั้งหลายทำอยู่อย่างนั้น ก็ได้เวลาบิณฑบาต จึงถามว่า ท่านได้รับความพอใจบ้างไหม ได้ดื่มน้ำบ้างไหม อสุรกายตอบว่า ท่านเจ้าข้า ถ้าหากว่าเพียงน้ำกึ่งฝ่ามือจากบาตรประมาณสามสิบลูก ที่พระคุณเจ้าทั้งสามสิบรูป หยอดเข้าปากผมนั้น ถ้าน้ำนั้นเข้าไปสู่ลำคอของผม แม้เพียงน้อยนิดแล้วแล้วก็ ขอความพ้นจากอัตภาพเปรตนี้ จงอย่าได้มีแก่ผมเลย แต่ทว่าน้ำเพียงสักหยดเดียวจากบาทถึงสามสิบบาท ก็ไม่ได้ล่วงลำคออสุรกายตนนั้นเข้าไปเลย อสุรกายตนนั้นก็ต้องทนต่อความกระหายน้ำต่อไปอีก เพราะกรรมของเขาหนักมาก จนไม่อาจจะรับความกรุณาจากภิกษุทั้งหลายได้ สภาพความเป็นอยู่ของอสุรกายนั้น มีความเป็นอยู่ที่ดีกว่าเปรตและสัตว์นรก บางพวกก็มีฤทธิ์คล้ายเทวดา เช่นเทวอสุรกาย พวกนี้เคยเป็นเทวดาอยู่บนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ แต่หลงผิดดื่มสุราจนเมามาย จึงถูกไล่ออกมาสู่อสุรพิภพ อสุรกายพวกนี้จัดเป็นเทวดาแบบหนึ่ง มีกายสวยงาม มีทิพย์สมบัติเทียบเท่าเทวดา แต่ต้องกลายเป็นบริวารของเทวดาที่มีบุญมากกว่าแทน ส่วนอสุรกายที่จะนำมาเล่าให้ฟังกันนั้น เป็นประเภทเปติอสุรกาย หรืออสุรกายจำพวกเปรต ส่วนที่ทุกข์ที่สุดนั้น คือนิรยอสุรกาย เป็นอสุรกายที่อยู่ในจำพวกสัตว์นรก จะได้รับความกรุณาจากใครก็ไม่ได้ เพราะบาปกรรมที่ตนทำไว้นั้น หนักเกินกว่าที่ใครๆจะอนุเคราะห์ได้ อสุรกายประเภทนี้จึงต้องทนทุกข์ทรมาน อยู่ในภพภูมิที่ตนเกิด นับเป็นหนึ่งถึงสองพุทธันดรก็มี โดยรับโทษอยู่ในโลกันตานรก ทั้งหิวและกระหายตลอดเวลา พร้อมจะจิกกินพวกเดียวกันเป็นอาหาร ทางสู่อสุรกายภูมิและเปรตภูมินั้นเหมือนกันคือ หนึ่ง โลภเป็นนิสัย ทำบาปมากกว่าบุญ สอง เห็นแต่สถานที่วังเวงเปล่าเปลี่ยว เลือด น้ำหนองก่อนตาย สาม หิวกระหายน้ำมาก และไขว่คว้าต้องการจิตไม่สงบ ท่านผู้ฟังลองสังเกต วิสัยของคนในโลกนี้จะมีหลายแบบ คนที่มีนิสัยอสุรามาเกิด มักมีนิสัยชอบของดิบ ใจคอป่าเถื่อน ใจไม้ไส้ระกำ โหดร้ายทารุณ เสพของร้อนๆแรงๆเป็นประจำ ชอบกินของคาวเลือดสดๆ ลาบดิบ สูบบุหรี่จัด บ้าตัณหาราคะ ซึ่งวิสัยเหล่านี้ก็คือ คนที่มีวิสัยแห่งอสูรมาเกิด แต่ใช่ว่าเขาจะไม่มีโอกาสเข้าถึงธรรมนะคะ การเข้าถึงธรรมของผู้ที่มีวิสัยอสุรกายมาเกิดนั้น ต้องเริ่มจากการฝึกรักษาศีลให้เป็นนิสัยให้ได้เสียก่อน ซึ่งใครก็ตามที่เจอกับคนที่มีนิสัยอสุรกาย หรือต้องอยู่ร่วมกันกับเขา ต้องมีเมตตาจิต สร้างบุญให้แก่ตนเอง เพื่อเป็นเกราะป้องกันตนจากคนเหล่านี้นะคะ อย่าได้หวาดกลัวเขา เพียงรักษาศีลให้มั่นคง ศีลนั้นจะเป็นเกราะกำบังคุ้มภัยให้ตัวคุณเอง ศีลในที่นี้ก็คือศีลห้า ซึ่งถ้าเรารักษาศีลห้าได้นั้น แม้แต่อสุรกายก็จะสามารถกลายร่างเป็นมนุษย์ได้นะคะ สุดท้ายนี้ขอบุญแห่งศีลนั้นจงรักษาทุกท่าน และขอความเจริญในธรรมจงมีแด่ท่านผู้ฟังทุกท่าน สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ